เอาครับ อันนี้ปัดอาหารหลาครับหมูครับ ปิดกุ้งครับ อ่าได้มันก่อนครับได้มันก่อนอ่าได้มันก่อนมันต้องได้มาได้มาเปลือง อ่ามันได้ อ่า
ตามภาษาตามภาษา
ลมมันปัดราครับ อ่า อันนี้ครับใส่หมูก่อนครับใส่หมู หมูได้เข้าไปเลยครับอ่า ใส่หมูก่อนครับปัดหมูก่อน หมู นี่เดี๋ยว ที่แบบนี้วะ อ่า อ่าเรียบร้อยครับ เออลืมป่าโจรมา
เดี๋ยวจิ้มก็บอกมันนะ
อ่าผัดมั่วเองก่อนครับผัดมั่วเอง วันนี้ว่าอ้อมเตรียมก็ไม่มีครับ ไม่ต้องใกล้ อ้อมเตรียมไม่มีไม่ต้องใกล้ครับปัดมาก่อน
บัดที่คนตายโอ้ย
อ่า อ่า ปัดมาก่อนครับอ่า
เดี๋ยวตักบอกเลยว่าโอ้เตรียมไม้บัดที่คนตาย
อืม ไม่ต้องใกล้ครับ อ่า อ๋อมันยับอี หมูเหลือมเจ้าเลยครับหมูเหลือมเจ้าเลยแน่ ทีนี้ก็ใส่กิ๊กกุ้งนะเลยครับใส่กิ๊กกุ้งเลยครับอ่า ใส่กิ๊กกุ้งเลยครับ
หมูไม่ใช่สันทุก
อ่าใส่กิ๊กกุ้งเลยครับ
เออหมูใหญ่สันทุก
อ่า ไม่ใส่หมูก่อนนะเนี่ยตัวหมูมันได้เองเว้ย ถึงเรากิ๊กกุ้งนี้แป๊บเดียวก็ได้นะ อ๋อ เอาครับ ประมาณนี้ก่อนครับ เอาครับเอาทีนี้ก็มาใส่น้ำปลาครับใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา เอา ใส่น้ำปลาเด็ด ใส่มันน้อยครับใส่มันน้อยรสชาติดีครับเทมันน้อยลงไปเลยครับ ใส่มันน้อยเด็ดทีนี้ได้ ดีนะน้อย เออก็โจชิกละเอาเดี๋ยวเราตั้มเดี๋ยวออก อ่าทีนี้ก็ปัดกับอ่าปัดเปลืองเปลืองรสชาติครับ อ่า อืมมันพอได้เครื่องปรุงมันรสชาติมันก็ดีครับ รสชาติมันก็ดีเลยครับอ่า ใส่เครื่องปรุงครับอ่าใส่เครื่องปรุง อ่าหอมนัว ใส่น้ำนิดดิ ใส่น้ำนิดใส่น้ำก่อนครับใส่น้ำ อ้าวน้ำมกลงไปเร็ว น้ำมกลงไปหมากเลยครับไม่ปลื้อ
นายให้คนง่าย
มันได้นี่ อ่าได้ครับ อ๋อจอนก็ไม่ได้ป้ามาลองชิมเนี่ยก่อนครับรสชาติ
จิ้มก็บอกเอา
อ่าครับรสชาติด้วยเลยครับ ร้อยป้านเลยครับ ครับ ได้เลยครับ อ่าตักใส่จานเลยครับ เอาได้ถ้วยได้ถ้วยไม่ใช่ได้จานได้ถ้วยครับ อ่า นะครับ ตั้งคน อันนั้นไม่ อันนี้เลยเหรอ อ่าปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อน อ่าปิดแก๊สก่อน อ่า ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเสร็จ ประมาณนี้ครับอ่า